ไผ่ พงศธร หรือว่าพงศธรศรีจันทร์นะครับ มีชื่อจริงว่าประยูรศรีจันทร์ชื่อเล่นว่าไผ่ เกิดวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2525 เป็นบุตรของคุณพ่อหมุน นางบุญทันศรีจันทร์นะครับ มีพี่น้องทั้งเบิดกะ 4 คนนะครับ โดยไผ่เป็นคนสุดท้องนะครับ เกิดที่บ้านสางแต้ ตำบลโพนงาม อำเภอกุดซุ่ม จังหวัดยโสธรนะครับ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านสางแต้ อำเภอกุดซุ่ม จังหวัดยโสธรนะครับ ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนโพนงามวิทยาคาร อำเภอกุดซุ่ม จังหวัดยโสธรครับ ระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาเอกการจัดการครับ ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับ ไผ่เป็นคนที่ค่อนข้างที่สิสู้กับชีวิตสูงนะครับ เพราะว่าเกิดในฐานะที่ค่อนข้างที่สิยากจนนะครับ โดยที่ไผ่ก็เคยเว้าไว้ว่าในฐานะยากจนเลยก็ว่าได้นะครับเนาะต้องออกไปเฮ็ดงานตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเสียพ่อไปนะครับ ก็เสียเสาหลักไปก็จึงต้องออกหาเงินส่งเสียเจ้าของเรียนนะครับ โดยการรับจ้างแบกเครื่องเสียง เป็นหางเครื่องนะครับ เป็นหนุ่มโรงงาน เป็นเฮ็ดงานรำวง เป็นหมอลำนะครับ แม้แต่กระทั่งเป็นหมอลำขอข้าวนะครับ ก็เป็นมาแล้วนะครับ พอจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับก็ได้เดินทางมาเฮ็ดงานในกรุงเทพมหานคร เนื่องจากบ่สามารถที่สิเรียนต่อได้นะครับก็ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ ในฐานะค่อนข้างสิยากจนนะครับ โดยเขามาเป็นลูกมืออยู่ที่ร้านพี่สาวนะครับก็เป็นร้านลาบนะครับคือจังในเพลงเลยครับ มาเสิร์ฟลาบนะครับ อยู่ที่ร้านลาบในกรุงเทพนะครับก็คือ ชีวิตจริงของไผ่ พงศธรนะครับเนาะ หลังจากนั้นนะครับญาติของคุณหยองนะครับ ก็ได้เขามาพบนะครับก็เห็นว่าร้องเพลงได้นะครับ มีเสียงดีนะครับ ก็เลยให้ออกอัลบั้มนะครับก็อยากได้ออกอัลบั้มนำเขานะครับ ก็เลยได้ไปส่งไปบันทึกเสียงนะครับ เป็นเพลงตัวอย่างนะครับ โดยครูสลานะครับ เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนและก็ซอยในการบันทึกเสียงนะครับ ที่ค่ายแกรมมี่นะครับ ผลงานชุดแรกนะครับที่ออกมาก็ถือว่าดังเปรี้ยงป้างเลยนะครับ ก็คือฝนรินในเมืองหลวงนะครับ คิดฮอดวันละน้อยนะครับ ยืมนามาเข้าฝันนะครับฮักสาวอิเล็กโทนนะครับ แขกผู้มีเกิบนะครับ กะอีกหลายๆ เพลงนะครับ ธิดาร้านลาบจั่งซี้นี่กะถือว่าดังเกือบทุกเพลงนะครับในชุดแรกนะครับ ปัจจุบันนะครับ ไผ่ก็ยังออกเพลงนะครับกับค่ายแกรมมี่ให้เฮาได้รับชมรับฟังกันตลอดนะครับ ผ่านทาง YouTube นะครับ และก็ผลงานทางทีวีนะครับ ก็เล่นทีวีนะครับหลายๆ เรื่องนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นคู่จิ้นกันกับต่าย อรทัยนะครับ กับหลายๆ ผลงานนะครับ สามารถติดตามกันได้เลยนะครับ